ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูจากที่พี่หนิงปณิตานะคะได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์เรื่องของครอบครัวนะคะหลายคนก็จะทราบดีนะคะว่าเอ้ยมีปัญหาเรื่องของมือที่สามีแล้วสามีนางร้ายคนนึงพบกับไปเดทนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเดินควงนู่นนี่นั่นคือเยอะมากคราวนี้นะคะพี่หนิงก็ออกมาเปิดใจแบบยาวๆม้วนเดียวจบแล้วก็บอกแล้วว่าไม่ต้องมาถามต่อถามอีกนะคะสรุปนะคะหย่าหรือยังยังไม่หย่าค่ะสองนะคะแล้วรออะไรก็คือได้มีการทำข้อตกลงร่วมกันนะคะในการดูแลนิลินค่ะซึ่งคุณหนิงเนี่ยก็เซ็นไปเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือแต่เพียงคุณจินค่ะว่าจะได้เซ็นลงนามเมื่อไหร่ถ้าอย่างนั้นก็ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ค่ะแล้วเรื่องมือที่สามมีไหมมีจริงค่ะแล้วก็มีมาอยู่เรื่อยๆนะคะโดยเคสล่าสุดค่ะด้วยความที่สถานะสามีภรรยายังอยู่นะคะยังไม่ได้หย่ากันตอนนี้นะคะคุณหนิงก็ได้ฟ้องมือที่สามเรียบร้อยแล้วนะคะตามกระบวนการของกฎหมายค่ะแล้วศาลก็รับฟ้องเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งปัญหาเหล่านี้ค่ะคุณหนิงบอกว่าได้คิดมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วซึ่งเวลาที่มีปัญหาในเรื่องของมือที่สามเนี่ยคือคุณจินก็เป็นคนบอกตลอดว่าแบบเหมือนแบบท้าหย่าอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็บอกว่าต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็จะเลิกซึ่งปัญหาเนี้ยคือมันก็อยู่กับพี่หนิงแล้วก็ครอบครัวมาโดยตลอดนะคะพี่หนิงก็เลยเหมือนว่าเออกลับมาคิดทบทวนว่าเออมันแบบควรที่จะทำยังไงดีแล้วก็ยังมีเคสที่พี่หนิงเนี่ยก็ยังไม่ได้รับรู้รับทราบแต่ว่านิรินอ่ะมาเล่าให้ฟังสิ่งโฟกัสสิ่งเดียวของพี่หนิงนะคะก็คือนิรินค่ะส่วนสิ่งที่พี่หนิงเนี่ยต้องการจากคุณจินมากที่สุดนะคะก็คือว่าการเซ็นยอมรับข้อตกลงค่ะจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมถ้าสมมติว่าพี่จินเนี่ยได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซึ่งตอนนี้นะคะพี่หนิงก็บอกว่าณตอนนี้ก็คือเป็นความรู้สึกของณตอนนี้การจัดการสถานการณ์ที่ดีที่สุดของณตอนนี้แต่อนาคตเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งจริงๆนะตั้งแต่ต้นคลิปนะคะพิธีกรก็ถามว่าถ้าสมมติว่าเรายอมรับสถานะในเรื่องของแบบเมียหลวงได้ไหมแล้วก็เหมือนแบบว่า เมียน้อยก็อยู่ในส่วนของเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยพี่หนิงบอกว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยก็ได้นะ แต่ว่าคือมันก็ต้องมีขีดเส้นบางๆที่แบบทำให้เราไม่ต้องมาเดือดร้อนไม่ต้องมาตอบคำถามหน้าสื่อทั้งที่เราอะไม่ใช่คนก่อพอยิ่งดูคลิปโดยรวมทั้งหมดนะคะทำให้ได้รู้เลยว่าเฮ้ยปัญหาของชีวิตคู่บางทีแบบฝ่าฟันมาอย่างยาวนานเนี่ยสิบเอ็ดปีแล้วนะของพี่หนิงพี่จินอะนะคะแต่ว่ามันก็แบบมันก็ยังมีเรื่องที่จะต้องปรับต้องแก้ต้องเปลี่ยนจนไปถึงเปลี่ยนสถานะด้วยทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะคอมเมนต์บอกทีค่ะชอบคลิปอัปเดตข่าวแบบนี้นะคะฝากกดไลค์และกดติดตามให้มุกด้วยนะคะจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ